ดี
อ้าวสวัสดีครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้เฮาคงมาพบพ้อกับ
บ้านเฮา
ซ่องสวนอาหารอีสานแซ่บแสบดากคือเก่ามื้อนี้เฮาสิต้มปลานิลนะครับต้มปลานิลแบบ ไอ้
มันบ้าน
อีสานออกเหนือๆนะครับผมแต่บ่ได้ใส่มะแขวนนะ นี่ก็แจ่ว โคโล แจ่วไอ้โบราณผู้เฒ่าเด็กก็ปิ้งปลาครับผมพูดย่างไฟอยู่ อันนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม อันนี้ก็หลวงพ่อครับมาแตะวัด เพิ่นก็บ่ได้เอาบาตรมาดอกครับเพิ่นก็มาสแต็กซื่อล่ะ <laughs> นี่ครับเว้าเหนือโอเคเยี่ยม นะพุ่นดังไฟลุกบึ้มๆนะคือบ่แม่นหยังนะครับย่างปลาอยู่ครับผม
ไม่ได้เผาฟาร์มแล้ว
นี่ก็ข้าวฮ้อนๆนะครับผมที่หนึ่งมาครับผม นี่ครับ แซ่บๆเนาะบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ ก็ แซ่บๆคือเก่าล่ะครับผม
มึงมีช้อนไหมล่ะ
สวนอาหารแซ่บแสบดากแซ่บแสบดากคือนี่แจ่วครับบ่ต้องห่วงครับผมนี่
โอ้มันไม่ย่าง
ไม่ข้างล่างพี่เอาไว้ข้างบน
ปิ้งปลาฮ้อนๆนะครับปลาดิ้นหน่อยครับผมปลานิ่นพอดีพอดี
ปลานิลน้อย
นี่ก็ต้มปลาสมุนไพรนะครับสมุนไพร อีสานบ้านๆแบบ ออกเนื้อๆหน่อยจักหน่อยว่าซานเอาสำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บปิ โอ้โห พอดว่าเอา